ก็ โอเคครับหลังจาก ที่ผม โพสต์คลิปไปถามว่า มีเพื่อนคนไหน สงสัยอะไรมาเราจะมาตอบ เดี๋ยวเข้าไปดูส่องคอมเมนต์หน่อย น่าจะมีคนถามเยอะอยู่เหมือนกัน โอ้83คอมเมนต์ เอาเดี๋ยวไล่จากล่างสุดเลยนะเพื่อนๆ คำถามแรกนะครับเอาแบบบ้านๆเลยเพราะผมคน ง่ายๆสบายๆนะ พี่การครับพี่ใช้ GoPro อะไรครับและตัดต่อไหมครับพี่ใช้แอปอะไร ผมใช้ GoPro 7 Hero 7 Black นะครับ ก็แอปตัดต่อก็ใช้ iMovie นะฮะ ใน iPhone นี่แหละถามว่า ตัดต่อไหม ไม่ ผมถ่ายเป็นช็อตๆนะครับคือแบบผมต้องการช็อตไหนผมก็ถ่าย คลิปหนึ่งผมถ่ายหลายช็อตมาก ช็อตหนึ่งก็50 วิ 30 40ผมไม่ตัดเลยแล้วผมเอามารวม ว่า อ่ะเอาใหม่เมื่อกี้กล้องหล่น <laughs> ตอบเรื่อง GoPro ไปแล้วนะ ไม่ได้ตัดต่อ แค่เอามารวมแล้วก็ พี่ไม่ต้องตัด ต่อถ่ายภาพ นะ พี่ไม่ต้องตัดต่อถ่ายทุกอย่าง ใช่ พี่ทำสวนมะม่วงสีทองไหมครับไม่ได้ทำนะครับ หมาชื่ออะไรก็มีคนถามนะ ชื่อสำลีกับชื่อไอ้ด่างนะครับ แล้วก็ไปคำถามต่อไปเลยก็อยากให้พี่ถ่ายกับแฟนพี่หน่อยอ๋อไม่ผมเป็นคู่ที่ไม่ได้หวานแหววอะไรเลยนะ ต่างคนต่างทำงานก็ น่าจะไม่มีโอกาสครับเพื่อนๆพูดตรงๆพี่การอายุเท่าไหร่31แล้วครับ พี่ระหว่างรถพี่ยิ้มกับคันแม่แก่คันไหนสวยกว่ากันครับ ก็ สไตล์ใครสไตล์มันนะแล้วแต่ชอบนะพี่ยิ้มเขาก็ต้องบอกของเขาสวยผมก็ต้องบอกของผมสวยใช่ปะ แล้วก็พี่การครับผมอยากรู้ว่าพี่การขับรถไถนาตอนอายุเท่าไหร่ก็10 กว่าขวบก็ขับแล้วรถอีโก้งนะไม่ใช่รถอีส้มนะไม่ใช่รถปั่น พี่การเป็นคนติดตามในช่องกี่คนแล้วครับก็หลักแสนซับนะครับผม จริงๆผมไม่ได้ ผมเป็นคนที่แบบไม่อยากให้เราไปโฟกัสตรงที่ว่ายอดซับยอดอะไรเงี้ยนะผมอยากให้ดูที่ผลงานที่ผมทำลงไปผมตั้งใจทำทุกอย่างแล้วผมทำคนเดียวด้วย ก็ได้เงินเดือนกี่บาทอ๋อผมทำนาครับผมไม่ได้มีอะไรแบบนั้นแล้วก็อย่างรถเกี่ยวเนี่ยมันก็ได้เป็นรายคราวครับผมได้เยอะอยู่ เขาให้ผมที่ไร่50 บาทมั้งคนเดียว ตลกนะ อยากเห็นเมียพิการอ๋อเขาอยู่บ้านคือชีวิตไม่ตรงรอยกันเลยเขาก็ทำงานระบบข้าราชการของเขาไปผมก็ทำไร่ทำนาอยู่บ้านนะพี่นะ พี่การเราจะรู้ได้ไงว่ากรรไกรตัดเนียนไม่เนียนครับกรรไกรมันตัดเนียนอยู่แล้วครับแต่จะเนียนไม่เนียนอยู่ที่เราตั้งลูกสางว่ามันนาบข้าวเกินไปหรือเปล่าถ้าโน้มข้าวแบบนาบรวงนอนหนีปากเงี้ยตัดไม่เนียนแน่นอนเพราะหลังข้าวจะโก่งพอเราตัดปุ๊บมันจะเหมือนสไตล์ถอนขนเป็ดขนไก่นะครับ คือเอาให้มันชักอยู่ในกาดให้มันสุดอะสุดครึ่งใบมีดอะแหนะซ้ายแหนะขวาเพื่อนประมาณนั้นอะ ตอนที่น้าผมเชอรี่แล้วป่ะนะมีโอ้เขามียาฆ่าหอยอยู่นะ ไม่รู้ใช้ยาตัวไหนนะพี่แต่เดี๋ยวนี้ใครๆเขาจะต้องซื้อหลังร้านหรือไงผมไม่แน่ใจนะ น้องต้าคือลูกของใครลูกของพี่เอนะครับคนหมู่บ้านเดียวกันกับผมนี่แหละโอ้เดี๋ยวก่อนเอาออกครับ รถเกี่ยวคันไม่แก่ใช้เครื่องอะไรครับฮีโน่ JO8E ครับเพื่อนๆมีแฟนนะครับ มีเมียแล้วแฟนไม่ให้มีเอ้ย แฟนยังไม่มี เมียไม่ให้มีแฟนงง <laughs> ผมอยากรู้เรื่องข้าวครับข้าวหนึ่งอุ้มกี่ตันข้าวหนึ่งอุ้ม2เกียร์30ครับผมข้าว1ตันได้กี่เกวียน ฮะ ข้าว1ตันได้กี่เกวียน1ตันก็1เกวียนนะครับผม ข้าว1เกวียนมีกี่ถัง100ถังครับถังละ10โล จาก FC บางบัวทองนะครับผมอยากเป็นแบบพี่ต้องทำไงครับ อย่าไปอยากเป็นแบบใครครับดูเป็นเยี่ยงอย่าเอาเป็นอย่างเอาเป็นอย่างได้เอาบางเรื่องตัวเราเป็นตัวเราดีที่สุดเชื่อผม เพราะบางทีชีวิตเราอ่ะมันมีหลายแง่หลายมุมนะเพื่อนมันไม่มีใครดีสมบูรณ์ไป 100% ไงข้าม MG กับอันไหนดี MG กับ49อันไหนดีส่วนตัวผมชอบ MG นะดีทั้งคู่ หว่านข้าวห่างกับถี่ไหนดีกว่ากันครับแล้วแต่สภาพนาฮะถ้านาไม่แตกกอก็เน้น ถี่ไปก็ได้ถ้านาแตกกอดีแล้วแต่ข้าวถ้าเป็นข้าวหนักก็หว่านไร่ละ2ถังครึ่งพอ อย่าให้เกิน3ถังหนาเกินก็ไม่ดีแล้วแต่สายพันธุ์ข้าวพี่ขับรถเกี่ยวตอนอายุเท่าไหร่ก็ตอนมาได้ตอนมันมีครอบครัวแหละตลกมีรถเกี่ยวนะน่าประมาณ20อะ ทำนากี่ไร่ครับ ส่วนตัวผมอะนาผมเองที่พ่อให้อะ31ไร่ครับเทอร์โบคันไม่แกะเทอร์โบคันปี56 52 61รุ่นไรก็มีคันไม่แก่เปลี่ยนเป็น โฮเซต HX55 ของ Volvo นะที่เหลือเป็นการเลทหมดติดรถ เมื่อไหร่พี่จะเปิดหน้าเมียพี่ครับอ๋อคงไม่มีโอกาสนะฮะผมทำอะไรเป็นส่วนตัวผมไม่เหมือนใครผมเน้นเป็นตัวผมผมชอบแบบไหนผมทำแบบนั้นนะครับ ผมอยากมีรถเกี่ยว มีที่นามีบ่อแสงอาทิตย์เป็นของตัวเองต้องทำอย่างไรครับ ก็ซื่อสัตย์ขยันอดทน หาเงินอย่างถูกต้องถูกวิธีครับ ขยันก่อน ค่อยๆปีนป่ายเข้าไปนะฮะพี่ติพี่โอใครเป็นพี่น้องครับพี่ติเป็นน้องนะฮะรถจ่าบอม ขับรถชื่อใครครับพี่การของตาหลงหมดแหละของตาหลงของยายนอมหมดนะฮะ ที่ผมเรียกบอกว่าคันนี้คันจ่าบอมคันนี้คันนลืออะไรเงี้ยใครขับคันไหนผมก็เรียกชื่อตามอย่างนั้นถ้าไม่เอากระบองปล่อยข้าวออกจะปล่อยข้าวได้ไหมครับปล่อยได้ครับแต่มันไม่ลงรถนะมันก็จะลงที่ปากเลย พี่มันเกี่ยวข้าวกี่คันครับ3ครับโดนรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่ตอบหน่อยครับจะซื้อบ้าง DJI Mavic Mini ครับ ตัวแรกตอนนี้ที่ใช้อยู่ DJI Mavic Mini 15,000 ชุด combo แต่ตัวก่อนที่ผมขายไป ตอนนั้นผมซื้อมาผมแอบเคืองพวกเรามากเลยนะ ตอนนั้นน่ะอยากดู ผมก็ซื้อมาพอมาถ่ายมุมสูง ก็มีคนไม่ดูเบื่อ เอ้าไม่ดูเบื่อขายแม่งเลย ซื้อมา 35,000นะไอตัวนั้นนะขายไปได้ 20,000นะใช้ไปได้ประมาณไม่กี่ครั้งอะ Mavic Pro Mavic Air Pro อะไรเนี่ย พี่พรไปไหนครับพี่พรออกไปแล้วฮะเมียพี่ไปไหนครับอยู่บ้านครับถ้าไม่สับตู้นวดสับเกี่ยวได้ไหมไม่ได้ครับตู้นวดนี่ขับทุกอย่างเลย อันนี้ขอความรู้หน่อยครับเจ้าช้างใหญ่ฟังพุ่งต้องทำไงครับ มือใหม่ ก็ถ้าอยากฟังพุ่งพี่ก็ถ้าเอาง่ายๆเลยรถเดิม standard เลยพี่หาเหล็กสอดใต้รางลิ้นฟางที่มีน็อตยึด3ตัวในปล่องนะพี่สอดไปให้ชิดท้องอ่ะชิดพื้นท้องมันอ่ะ ไอช่วงที่มันจะส่งออกอ่ะนี่ให้มันชิดหน่อยแต่อย่าชิดเกินสักประมาณลวดเชื่อมประมาณ3 มิลนะ ประมาณนั้นนะพอแล้วเหลือๆก็เขาจะตบแรงหน่อยชิดเกินก็เดี๋ยวจะลั่นเข้า ช่องพี่กี่ sub แล้วครับตอบแล้วฮะรถ2คันเป็นรถของใครครับรถของตลงหมดแต่งรถไปกี่บาททั้งกระบะทั้งมอเตอร์ไซค์ รถกระบะผมน่าประมาณแสนกว่าบาทอะ ก็โดนแม็กไปประมาณ โดนไป2รอบนะที่แรกผมสั่งมาหน้า9 ครึ่งหลัง10 ครึ่งแล้วคราวนี้ไม่พอใจอยากได้หน้า10หลัง12ไง โดนชุดหลังไปเท่าไหร่วะนะ 7,000 เฉพาะแม็กมัน 20,000 ยางอีก โช้ค 17,000 จัดทรง 4,500 พวกชุดคาร์บอนมันแสนกว่า กระบะแล้วมอไซค์เนี่ยประมาณ140,000 150,000ครับ พี่โอกับพี่การอายุเท่าไหร่ครับ พี่โอได้ประมาณ20เท่าไหร่นะ26 27แล้วมั้ง ประมาณนั้นอ่ะ ผมว่า31อ่ะ น่าจะประมาณ25ดิพี่โอใช่25เพราะผมแก่โอ6 ปีพี่ครับป่องมาลั่นบ่อยแต่ไม่ติดตูดเกิดจากสาเหตุอะไรครับ ก็ชิดเกินไปใบท้องฟางชิดเกินไปปากถ้าปากเข้าไม่เป็นลูกแล้วยังลั่นเนี่ยบางที ใบตีฟางมันชิดป่องเกินไป แล้วไม่ก็ไปชิดกับไอตัวกันกลับทางหลังตัวตัดฟางด้านหลังใบขึ้นอ่ะผมไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่หรอกผมไม่ใช่ช่างนะพี่ผมบอกก่อนเลยที่ผมรู้เลยประสบการณ์ที่ผมนั่นมาเฉยมันไม่ผมมีไม่เยอะครับ หลักๆผมทำนากัน ไทยเจริญการช่างช้างไฟไหนข้อกันครับแล้วแต่ชอบอยู่ที่คนขับอยู่ที่คนปรับแต่ง รถคือส่วนประกอบ กินกันที่คนขับ กับการปรับแต่ง รถอู่ใช้งานดีกว่ารถบริษัทเพราะรถอู่เขาทำให้สวยและเครื่องกำลังดีกว่าครับรถอู่ไม่ต้องเร่งมากถ้าเช่นอู่บรรเจริญมันก็เอาพูดตรงเป็นกลางมันไม่เสมอไปอ่ะ จริงๆอยู่ที่เราปรับแต่ง ของทุกอย่างอยู่ที่พี่จะปรับแต่งเราไม่อยากเร่งมากดูอย่างคันไม่แก่ผมเลยผมเร่งเยอะมั้ยหรอกผมก็ทดรอบได้ มันอยู่ที่เราจะปรับแต่งไงไม่อยากเร่งเยอะ พี่ก็ทด วินให้มันไวเข้าแต่มันก็จะมีข้อเสียแต่มันจะไปหนักตรงนู้นหนักตรงนี้พี่ก็ต้องไปปรับแต่งตรงนู้นปรับแต่งนี้มันก็ตามไปอีกนะ อยู่ที่เราปรับแต่งนะพี่นะ ขอดูไม่แก่หน่อยครับจอดอยู่บ้านครับพี่มาขับรถเกี่ยวได้ไงครับก็เป็นลูกเขยเขาก็ต้องขับแล้วเขามีนั่นนะ พี่ทำ YouTube กี่ปีแล้วครับ ทำเพราะอะไรครับ มันเป็นรายได้เสริมนะมันไม่ได้เป็นรายได้หลักผมทำมาประมาณ2 ปีแล้วก็อยากมีรายได้หลายๆทางไง ก็เลยหาศึกษาเอามีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเว็บพนันผมไม่เคยรับ เขามาให้ผม10 คลิป 18,000 อ่ะเป็นพี่รับไหมผมไม่รับอ่ะผมไม่ได้แบบหิวเงินตะกุมตะกามอยากจะได้เงินโดยหน้ามืดตามัวไปมอมเมาเพื่อนๆน้องๆทุกคนเงี้ยบอกว่าเกมเนี้ยดีนะเล่นแล้วได้ตังค์ ถ้ามันเล่นนั้นได้ตังค์มันรวยหมดแล้วคนไม่ต้องไปทำงานไปโกหกเขาเพื่อให้ตัวเองมีกินนะผมไม่ทำมันไม่ซื่อสัตย์ ต่อคนดูแล้วก็ต่อตัวเองด้วย ตะหลงเริ่มทำอาชีพรถเกี่ยวได้ยังไงครับขอแบบเลยตะหลงเนี่ยเมื่อก่อนนะเขาใช้แต่ล่าข้าวก่อนเลยตั้งแต่ผมเป็นเด็กเลย เพื่อนผมมาเลยนะ ตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะเขามีแตนแล้วก็มาซื้อรถปิกอัพดัสสันเก่าๆมือสองลากข้าวแล้วก็มาซื้อ6 ล้อลากข้าวพอเริ่มมีคนเยอะก็ไปกู้ธกสมาซื้อสักปี49นะฮะเดินเกี่ยวรอบหมู่บ้านมีตังค์ซื้อเทรลเลอร์พอมีตังค์ซื้อเทรลเลอร์ก็ซื้อเทรลเลอร์คันแท่นเตี้ยมานะฮะ แล้วก็พอหลุดช่วงนั้นนะทักษิณเกี่ยวไร่500ราคาดีไงบูม แล้วก็มาซื้อปี52ขายซากไปแล้วก็เกี่ยวเอาซื้อปี52มาก่อนแล้วขายซากแล้วก็ซื้อปี56แล้วก็มาซื้อปีคันจาบอมา61ครับรถมือหนึ่งหมด ขอเบอร์ติดต่อหน่อยไม่ได้ครับพี่ พี่มาอยู่ตะหลงตั้งแต่มีรถเกี่ยวกี่คันครับ มีสองคันครับทำไมเรียกจ่าบอมว่าจ่าบอมเป็นอดีตทหารพลทหาร ที่บ้านเป็นการฝนตกไหมครับไม่ตกครับพี่การจุดอ่อนรถเกี่ยวเจ้าช้างอยู่ตรงไหนครับ บางคนก็ว่าช่วงล่างมันเปราะนะแล้วก็มันชอบกินโซ่นะถ้าทำไม่ดีอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็จุดอ่อนตรงไหน ข้อบกพร่องก็ไม่มีนะ ก็ส่วนน้อยนะครับแล้วที่ผมเจอนะน้อยมากเลย มันใช้ง่าย พี่จะขับรถเกี่ยวอีกไหมครับก็ขับนะครับเมียพี่ทำงานอะไรอยู่คลังจังหวัดนะฮะอยู่ในอำเภอ ขอเบอร์ติดต่อเผื่อรถมีปัญหาจะได้โทรถาม โอ้โหเดี๋ยว มันอันนี้ดิพี่พวกจะโทรปั่นผมมาเลย ดูรถเกี่ยวไถบ้านทุกคันครับโอเคเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจัดให้อยากรู้พี่การเรียนจบอะไรมาผมมาเรียนจบม.3 เชื่อไหม แต่ผมไปเรียนถึงปี3นะช่างไฟ <laughs> แต่ไม่จบผมเกเรียน เป็นตัวของตัวเองเยอะเกินไปเกด้วยตัวเองไม่มีใครพาผมเกเพื่อนไม่ได้พาผมเกผมไปด้วยเองผมทำอะไรผมตัดใจ ด้วยตัวผมเองทุกเรื่อง ตอนเกี่ยวข้าวแล้วปวดท้องไปที่ไหนเอ้าในป่าดิฟางงวมหลับตาซัดเลยสับตู้แล้วประหลาดเดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตกพี่ซื้อรถเกี่ยวอีกไหมครับก็ยังไม่รู้เลยนะฮะอยากรู้ค่าใช้จ่ายของบ่อบาดาลต่อเดือนที่ใช้และเฉลี่ยว่ากี่บาทครับต่อการทำนา1ข่าว สูบทีก็100 ลิตรนะ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้สูบแล้วผมใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยสบายๆถ้าคิดเป็นต่อเดือนเนี่ยผมยังไม่ได้คิดนะพี่นะ มีวิธีการทำงานอะไรครับไม่ค่อยเห็นเลยครับแล้วพี่มีลูกอีกคนเมียผมอยู่ต่างจังหวัดมีลูกสาวคนเดียวครับ8 ขวบแล้วพี่พรออกไปแล้วครับ พี่เคยมาเกี่ยวชุมแสงบ้างไม่เคยครับ น้องมิ้งถามบอกพี่การเคยมาขอนแก่นไหมไม่เคยครับสงสัยทำไมไม่ถ่ายเมียพี่บ้างเนาะผม ทำอะไรผมเน้นตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อยเน้นใครผมไม่ได้แบบว่าใครมายุ่งข้องเกี่ยวเลยนะ ทำไมเดี๋ยวนี้พี่ไม่ค่อยมีคลิปลงเลยก็งานเบาแล้วครับ อยากได้เฟซพี่พรครับชื่อณัฐพรจำนงพักมั้งใช่ป่ะไม่รู้นะ จานเอกไปไหนครับจานเอกขายขนมช่วงนี้ตกปลาอยู่บ้านมั่งฮะช่วงนี้พี่พรไปไหนออกไปแล้วครับรีวิวบ้านให้ดูหน่อยนะครับเอาบ้านแม่ใช่ไหมเดี๋ยวลองว่างเอาเป็นบ้านแม่ผมบ้านผมเองเนี่ยทำคลิปย้ายรถหน่อย โอเคขยันทุกวันเลยครับต้องทำงานครับพี่ผมทำงานทุกวัน อยากเห็นหน้าเมียพี่บ้างรีวิวบ้านเอาไว้มีโอกาสนะพี่นะ รีวิวบ้านพี่มีเมียน้อยกี่คนครับ คนเดียวสิมีเมียคนเดียวอย่างเรื่องเด็กอะไรเงี้ย มีจริงเอายอมรับสมัยก่อนตอนนี้เป็นคนดีแล้วสมัยยังไม่ได้เมียนะมันก็ต้องมีบ้างอะเราเป็นผู้ชายอะ บ้านน้องปัดอยู่ไหนเอ้าดงเสือเหลืองสิครับผม <laughs> อยากเห็นหน้าเมียพี่ โอ้ยเมียพี่ก็ เอาเมียคนไหนดีล่ะ เอามือไปโดน เอ้ามาเจอนี่แหละ จะปรึกษา เรื่องเมียน้อยอะพี่บ้า หาเรื่องให้หูแตกอีกแก อ่ะคอมเมนต์สุดท้ายคิดถึงอาจารย์เอกได้เดี๋ยวมีเวลาจัดให้ ก็ หมดละผมตอบทุกคอมเมนต์นะฮะแล้วคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามผมอะในช่องในอะไรเงี้ย ผมตอบผมไม่ได้ตอบแต่ผมจะตอบแบบ คนที่เขาแบบถามแบบไม่ใช่ว่าเพื่อนๆถามไม่มีสาระนะครับอย่างเม็ดหนึ่งเม็ดสองอะไรเนี่ยอะผมไม่ว่าเลยอะไรเงี้ยแต่คือแบบถ้าคนไหนเขาต้องการอะไรจริงๆผมก็จะตอบเขา บางทีถามข่าวเนี่ยพันอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมก็ตอบ แต่อย่างเรื่องรถเกี่ยวบอกตรงผมไม่ค่อยอยากคุยหรอก มันเหมือนผมอยู่กับรถทุกวันแล้วอะมันเหมือนเราอิ่มตัวเพื่อนถามสารทุกข์สุขดิบกันดีกว่า แล้วก็ส่วนที่แบบมีเพื่อนๆคนไหนบอกว่าเฮ้ยพี่การ ไปถ่าย ที่นู่นหน่อยไปถ่ายกับช่องนู้นช่องนี้หน่อยเอาบอกตรงนะ ไม่มีวันแน่นอน น้อย ผมอะผมไม่ใช่หยิ่งนะแต่ผมเป็นคนที่แบบทำอะไรผมชอบทำตามสไตล์ของตัวเองเพื่อน แล้วก็ผมไม่ชอบการที่แบบผมพูดแบบเปิดใจเลยนะผมเป็นคนพูดตรงมากคนตรงกับคนปากหมามันใกล้เคียงกันผมไม่ชอบสังคมที่มันถือกล้องใส่กันเงี้ย คนนู้นถือคนนู้นหันนึกออกปะนู้นแล้วมารุมถ่ายผมไม่ชอบอะไรแบบนั้น แบบไม่รู้สิ แต่ผมไม่ชอบอะผมไม่ชอบผมจะไม่ทำอะไรที่ผมไม่ชอบ เพื่อนๆนึกออกไหมทำอะไรแล้วไม่ใช่ตัวเองไม่ใช่ตัวของเราผมจะไม่ทำผมมีความสุขกับตรงไหนผมก็ทำตรงนั้น ประมาณนั้นนะฮะ เขามาว่านปุ๋ยกันละ อ่ะต่อ ไอ้ส่วนเรื่องที่แบบให้ผมแบบอะไรนะไปถ่ายที่นู่นถ่ายที่นี่อะไรเงี้ย ผมไม่ได้ผมทำแบบนั้นไม่ได้นะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่ผมไม่อยากทำอ่ะ มันรู้สึกแบบมันไม่ใช่ตัวผมเองไง มันไม่ใช่ตัวเองเนี่ยผมไม่ทำเลยนะ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเพื่อน แต่ก็ขอบคุณที่ติดตามผมนะแล้วก็สงสัยอะไรก็ถามมา ผมเป็นคนพูดตรงๆแบบนี้แหละ บางคนเขาอะคนส่วนมากบางทีคนที่มาเข้ามาจะเข้ามาหาเขาก็ต้องมองว่าผมอะ หยิ่งจริงๆผมเป็นคนไม่ได้หยิ่งผมเป็นคนชอบสนุกสนานเฮฮาแต่ผมจะเป็นคนที่คุยกับคนยากยากตรงไหนรู้ป่ะตรงจุดเริ่มต้นอะ เพราะผมไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครอะ ผมก็ไม่ค่อยได้จะเปิด ใจคุยกับใครเท่าไหร่ มันก็เลยใกล้เคียงกับคนที่แบบเฮ้ยหยิ่งว่ะ อะไรเงี้ยแล้วยิ่งคุยแชทคุยอะไรเงี้ยผมไม่คุยเลยนะไม่ใช่ว่าหยิ่งหรืออะไรผมเป็นคนที่ไม่ชอบ ผมไม่ชอบคุยอะไรแบบจุกจิกคุยอะไรอย่างเงี้ย ถ้า สังเกตใครไปเจอผมโดยบังเอิญเลยนะแล้วเข้ามาทักผมเลยผมก็คุยเหมือนคุย มันก็คุยแบบเรื่องปกติเอ้าพี่ไปไหนมาอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย ผมไปหาใครผมรู้สึกว่า เราต้องอยากไปหาเขาจริงๆ แล้วเราก็ไปหาเขาไม่ใช่แบบว่า จะไปแบบ ไปเพื่อไปถ่ายไปอะไรเงี้ย แต่สไตล์ของพวก YouTube พวกมันก็ต้องเป็นแบบนั้นใช่ไหมแต่ผมไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ก็คิดอยู่นะว่าจะไปหานั้นอะที่ผมบอกพี่มนต์ไว้ว่าจะไปเที่ยวหาแกชอบแกผมดูแบบผมจะสแกนคนที่ผมไปหาผมจะดูเขาใช้ชีวิตสไตล์คล้ายๆผมไหมเรียบง่ายเหมือนผมอะไรเงี้ยผมกล้าไปเที่ยวหาเขาเวลาเขาเกี่ยวข้าวเนี่ยก็ไปนั่งกินนู่นกินนี่อะไรเขาแล้วก็ไปถ่ายอาจจะไปถ่าย แบบเวลารถเกี่ยวข้าวนาเขาอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสถ้าโควิดมันซาถ้ามีโอกาสผมก็อาจจะไปหาเพื่อนๆแล้วผม ถ้าใครเข้าตาผมทักหา ผมจะเพื่อนในเฟซเนี่ย ผมไม่ได้ สรุปผมก็เป็นคนเรียบๆง่ายๆแหละ ไปแล้วเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะฮะ